สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เอ่อบอกความลับราคาไม้กฤษณานะครับ อ่าบอก บอกความลับราคาไม้กฤษณาเดี๋ยวเดินกางเกงก่อนกางเกงมันจะก้าวกลอง นี่ก็ศูนย์บัญชาการผมนะครับศูนย์บัญชาการ คราวนี้ก็ซ่อมรถเอ่อต่อมันขาด ก็ยังไม่ได้ซ่อมมาปักทำไมตัวนี้ก่อนนะครับ อืมเดี๋ยวเราเปิดไฟเปิดไฟอะไรเนื้อไม้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเร่งหลังราคา อืม นี่ก็เนื้อไม้นะครับ สีดำผมว่ามันก็ก็ได้อยู่แล้วนะครับสีดำเป็นนี้ ก็เป็นเนื้อแบบนี้ก็เอ่อก็เตรียมนี้นะครับก็มีซอยนี้กัน ถึงก็เดี๋ยวมุนมุนเลยดานด้านหน้า อันนี้ก็เป็นโปร่ง ก็ด้านหลังก็มันเป็นเอ่อเชืออีกตัวนะครับสั้นการ์ตูนอีกตัวนึงสั้นการ์ตูนอีกตัวนึงก็มัน ก็มันก็ ก็มีสีดำแต่ว่าอันนี้คือการเจาะอันนี้คือการแฟ้นสั้นการ์ตูนข้างบน อืม แล้วก็ เออไม้ตัวนี้ผมได้ได้เจาะหลายแบบ ก็ได้แฟ้นกวดอ่าแฟ้นกวดไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ก็เจาะเป็นตัวเล็ก ตัวเล็กก็คือประมาณนี้นะครับเบนๆประมาณนี้ ซึ่งก็ได้จอแบบอ่าสั้นการ์ตูนก็ใส่หลากหลายนะครับ จริงๆแล้วเราทำแบบนี้ได้ถึงห้าตัวนะครับตอนนี้ ถึงห้าตัว ก็คือเราเจาะประมาณห้าตัวก็เจาะสิบลูกนะครับห้าตัวก็เจาะสิบลูก ก็แฟ้นกวด ซึ่งก็ เอ่อซึ่ง เอ่อ อืม เพราะว่าเราแฟนเราจะได้ห้าตัวนะครับอ่าแฟนแฟน เราต้องการไม้ตอนเดียวแฟนห้าตัวเส้นประทุงกลางประมาณห้านิ้วนะครับคิดคิดไม่ไกลออกลืมลืม ใจลอยไปนิดนึง ก็ สองปี เอ่อสองปีสองปีครึ่งนะครับสองปีสองเดือนหรือว่าสามเดือนประมาณนั้นนะครับไม้ไม้ตัวนี้ ก็เนื้อออกมาเป็นนี้เหมือนแต่ว่าเป็นเปิดเลยนะครับ คือเอ่อเหมือนว่าต่อไปจากนี้ก็เราทำแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยอ่าห้าตัว นะครับทำแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยห้าตัว มันจะตัวกลมตัวกลมแบบนี้นะครับครับผมได้ลองอยู่ แต่ต้นมันก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าต้นต้นละตัวสองตัวผมได้ลองทำไป ใครเห็นจัดว่ามันเป็นแบบนี้นะครับเห็นจัดผมผมได้เปิดเลยแล้ว อ่าแล้วข้อเอ่อแร่งแร่งเรื่องราคานะครับ คำว่าแล้วข้อแล้วข้อก็คือก็คือต่อไปแล้วข้อ ต่อไปก็เรื่องราคาแต่ว่าผมมันภาษาไทยก็ผมจะใช้คำว่าตึงกาตึงกานี้มันก็คือแปลว่าแล้วข้อนะครับแล้วข้อ ก็มีเพื่อนๆที่ว่ากว้างภาษาไทยไม่เข้าใจอยู่หลายคนนะครับ อืม ก็ต่อไปเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาตัวนี้ก็ อืมสมมุติว่าน่าจะได้ หกพันบาทนะครับ ตัวนี้ เอ่อ สมมุติว่าได้หกพันบาทน่าจะได้หกพันบาทนะครับ เอ่อเพราะว่าเหตุผลข้างหลังก็คือเนื้อมันไม่ไก่ถ้วยแต่ใด ซึ่งก็มันได้ถ้วยแต่ข้างบน ก็มีน้ำมัน เอ่อ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในสายตาผมก็ผมบอกใช้ได้สมมติว่าได้หกพัน ราคาหกพัน เอ่อผมทำงานไม้ชิ้นนี้ผมทำงานสิบวันเต็มนะครับ เอ่อสิบวันเต็มเต็ม เอ่อประมาณสิบวันเต็มๆแต่ว่าผมมันเอา เอ่อวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงผมจะบันทึกไว้นะครับ เอ่อ เอ่อจะไปจดเป็นข้อมูลไว้ แต่ว่ารวบรวมแล้วก็คือสิบวันเต็มๆนะครับ ครับแปลว่าผมได้ค่าแรงวันละหกร้อยนะครับมันเป็นงานที่ออกจากฝีมือสกิดนะครับมันใจฝีมือ เอ่อวันละหกร้อย กับค่าครองชีพอ่าสมัยนี้ทั้งหมดออกไปทำงานวันละอืมสี่ร้อยห้าร้อยความเป็นจริงแล้วไม่ใกล้ไม่ใกล้ไก่จะไปต่ำนะครับเพราะว่ามัน ค่าครองชีพมันสูงมาก ถึงก็พอพอได้เอ่อ หกพันหกพันก็ผมได้เพียงค่าแรงเอ่อ เอ่อวันละ หกร้อย สิบวันก็คือหกพันนะครับผมจะได้เป็นค่าแรงเฉยๆเลย เอ่อ โดยแต่ว่า เอ่อแต่ว่าสั้นการ์ตูนได้ผมผลิตเองนะครับผมไม่ได้ลงทุนอะไร เอ่อก็ถือว่าไม่มีทุนนะครับ ก็ เราแรงมาชิ้นนี้ชิ้นเดียวแต่สมมติถ้าได้ห้าชิ้น ห้าชิ้นก็โดยเฉลี่ยก็เราได้ค่าแรงเอ่อชิ้นละเอ่อเอ่อสมมติว่าเป็นห้าชิ้นก็คูณ คูณตัวเลขเข้าไปนะครับเอ่อก็วันละหกร้อยทำไปกี่วันก็ก็ทำใจก็มันได้เพียงค่าแรงนะครับ เอ่อได้เพียงค่าแรง ตามแต่ว่าดินร่นเอ่อขายได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตลาดก็ เอ่อ ผมผมว่ามีตลาดแต่ว่าเอ่อ มีปอกาคนกลางนะครับมีปอกาคนกลาง ถึงกันในส่วนที่ว่าเขาจะไปได้กำไรไรต่อใดก็คือผมไม่ก็แรงตึงนะครับ ไม่ก็แรงตึงราคาแต่ว่าเราแรงในในแบบของเรา ก็อย่างน้อยๆก็เปิดได้รู้ว่าไม้กฤษณามันก็ มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับในในการใกล้ในเรื่องเส้นสายการใกล้ในเรื่อง กุนเทเซอร์ <coughs> ซึ่งสรุปแล้วไม้ตอนเดียวเราได้มาห้าตัวก็คือได้เพียงค่าแรง วันละหกร้อยบาท แต่จริงๆเป้าหมายของเราก็เผื่อว่าเราเราทำงานก็เผื่อว่ามันเราต้องการยกระดับ ให้ได้เบี้ยแต่ว่าเออมันมันชีวิตความเป็นอยู่มัน มันดีว่า ช่วงยางตกปาล์มตกแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังดีนะครับแต่มีงานตั้มแล้วก็มีคนซื้อแล้วก็ขายได้นะครับ ได้หกพันบาท แต่ว่าเรามามองข้ามช็อตไปอีกช็อตนะครับมองข้ามไปอีกมุมหนึ่ง มองข้ามไปอีกมุมหนึ่งก็คือ ตัวนี้พื้นนี้นะครับ ได้หกพันบาท แต่ถ้าเราว่าว่ายถึงเสปีว่ายถึงเสปี มันจะหน้าขึ้นนักขึ้นดำขึ้นนะครับ มันจะนักกว่านี้เลยแล้วก็มันจะดำว่าเลย ซึ่งในในส่วนกล้องข้างบนนี้ มันจะขึ้นไปเลยนะครับมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งพวกนี้ ก็มันจะหน้าขึ้นเรื่อยๆก็คือมันจะได้มูลค่าเพิ่มถึงนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม้นี้อย่างหน้าอย่างดำมันก็ ราคาอย่างสูงนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงไม่จริงลาวนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงลาวตัวเดียว เสปีแล้วก็ก็ว่าเออก็ก็ก็ซื้อตามนั้นแหละ ถึงดำมาก็ก็ซื้อตามนั้นแหละเดี๋ยวก็มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งลาว แต่ว่าจริงไม่จริงก็เราลองให้รู้นุกๆกันนะครับลองให้รู้นุกๆกัน แต่มีโอกาสมูลค่าสูงนะครับมันน่านักดำตามข้อมูลก็เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ ถึงถึงสองปีตัดขายได้เหมือนที่ผมบอก ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ออกนะครับตัดขายได้จริงแต่ว่าเนี่ย ได้การเร่งวันละหกร้อยบาท คือได้ตามมัน ถึงได้มาตัวก็มามามาเฉลี่ยก็ด้วยแต่ว่า มันก็ได้วันละหกร้อยบาทอยู่ดีนะครับอีตั้มไปหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็คือ คือคือกับมันได้แค่นี้ได้เพียงการเร่งนะครับ อันนี้สำหรับตลาดแต่ว่าเออ เออผมผมดิ้นรนได้แค่นี้นะครับแต่ตลาดบนนั้นผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไอ้ไม้มันตกมาดีก็ยังมีอีกตั้งนะครับเอ่อ ผมคิดว่าเราในช่องปีในช่องปีเราใส่เชื้อไอแก้มก้นวันนี้เลยนะครับ เชื้อเข้มข้นวันนี้เลยผมว่ามันจะออกมาดีวันนี้อาจจะยาววันนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าที่แรกผมใส่เชื้อแบบไม่เข้มข้นแต่ไรนะครับ แต่ว่าปรับไม่ปรับไม่ก็คือปล่อยให้แล้วว่าเชื้อที่ว่าผมใส่แบบเข้มข้นมันจะเข้าแกนเร็วเหมือนกันแล้วก็น่าจะ ดีวันนี้นะครับ แต่บางครั้งบางครั้งนะครับเพื่อนเขา ขายได้ดีโดยราคาที่ผมไม่ไม่รู้ที่ผมขัดไม่ตึงก็เป็นได้นะครับแต่ว่าก็ ก็ไม่แน่ใจนะครับเอาเอาข้อมูลที่มีก่อน ก็เหมือนเพื่อนๆก็ได้ เอ่อได้รู้ว่าเออ เออมันก็มันก็เป็นนี่ ถึง เอ่อถึงก็ก็เราตั้งไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ตั้งไว้ก่อนได้ ผมก็มีตำราให้เพื่อนได้จ่าย จ่ายห้าพันได้ตำราไปเลยนะครับมูลค่าตำราห้าเบิ้ลนะครับนี่เอ่อเปื่อนมีไม้สิบต้นร้อยต้นพันต้นก็เปื่อนได้มาชิ้นเดียวกับตำราลุดนะครับ แต่ว่าการเร่งเปื่อน เอ่อจะไม่ได้ <laughs> จะจะได้เป็นการซื้อวีจ้าเลยนะครับก็คือเปื่อนจะลุดในการตำรานะครับใกล้มาชิ้นนี้ชิ้นเดียว แต่ถ้าว่าได้มา สมมติถ้าได้มา ห้าชิ้นนะครับชิ้นแบบนี้ห้าชิ้นตอนเดียวจอสิบรู ก็มีอันตั้มมีอันตั้มก็มันก็มันพอได้อยู่นะครับพอได้เราได้เสริม แต่เพราะว่าจริงๆก็มันต้องเกินมากกว่านี้นะครับ ก็ต่อไปก็ต่อยอดไประดับที่ว่าอืมทำไม้หน้าขึ้นนักขึ้นเป็นไม้ล่ำเป็นไม้ตันนะครับ ทำเป็นไม้ตัน ทำเป็นไม้ตันเพื่อว่าเรามาเล่าเอ่อตะมันเจียวบงหนึ่ง เอ่อได้อร่อยกับตะมันเจียวบงหนึ่ง เอ่อได้อาปันเนี่ยมันเป็นเกล็ดไม้ของกฤษณะนะครับ ก็เปิดต้นใจจำราทักมานะครับเอ่อเป็นงานสะสมเป็นงานสะสมที่ว่า เอ่อจ้างแกนใหม่ อันนี้น้ำหนักประมาณอกคิดนะครับอกคิด อกคิดอกคิด เดี๋ยวตื้อกรองใหม่แป๊บนึงเพื่อนึกอะไรออกเลยต่อเดี๋ยวอืม เพื่อว่า คิดอะไรออกที่ว่า ได้บอกเพื่อนๆได้นะครับ คือเมื่อถึงตลาดการเอ่อ พอกาคนกลางนะครับผมใกล้พอกาคนกลาง แต่ถ้าเราทำไม่เกรดดีวันนี้ได้ดีวันนี้เลยก็ตั้งที่มันการพูดคุยได้มันจะหายวันนี้นะครับ แต่ตัวนี้ได้หกพันก็ถือว่า อื ตื้อตื้อว่าก็ ก็มันต้องรับรับปรับนะครับพอเรา ไม่ติใกล้ก้อยแต่คนที่ซื้อเขาซื้อออกพัน ก็คือเราไม่ติใกล้ก้อยก็ก็ก็ไม่ปลื้อนะครับก็เอาแก่นี่ก่อนได้ไม่ใช่ปลื้อ ตื้อว่า ทำ ทำไอ้นั่นอยู่วิดีโอ พอดีลูกชายมาจากทำงานพอดี ผมเล่เนื้อแล้วผมผมผมว่าเอ่อ แต่ว่าผมก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริงเรื่องที่ว่าอะไรเอ่อมันอะไรต่อใดกันแน่นะครับก็ก็ไม่ไม่ไม่เปื้อนะครับเดี๋ยวผมก็ขอคอนฟ้า ข้อมูลต่อกันไป เอ่อกะไม้นี่มันดูมันว่าเออมันดูมันว่า มันเป็นเอ่อ มันเป็นไม้เฉพาะกลุ่มนะครับ เอ่อสมมุติว่า <coughs> มันมีเต่าแก่อยู่เขาก็ลงทุนไว้เป็นเบิ้นตอน สองเบิ้นตอนแสนตอนมันจะมีนะครับมันจะมีอยู่ในโซเชียลเปิ่นเปิ่นก็เห็นอยู่มั่งนะครับ ก็มีอยู่ ซึ่งเราถ้าว่าเอ่อ เราวังปึงใกล้เก่า เราวังปึงใกล้เก่ามันผมว่ามันมันจะยากนะครับเพราะว่าเขามีมาเป็นเบิ้นตอนเรามีเพียงแค่สิบยี่สิบร้อยสองร้อยปานนี้ ซึ่งก็มันออกมาเป็นเปลือ เออเหมือนว่าเขาก็ก็ว่านยุ่งมากเลยเขาว่านยุ่งมากเขาจะไม่สนใจเอ่อเรื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเราเองก็ต้องดิ้นรนแบบของเรานะครับ ก็เราใกล้ปอกาคนที่ว่าอืม คนที่ว่าเขาไม่มีแก่นไม้แต่เขาก็มีความรู้ ก็พอว่าได้พึ่งพากันไปก่อนนะครับ หรือว่าอนาคตนั่นไปก็ได้พึ่งพากันไปตลอดนะครับ เออ ซึ่งสมมติว่าเพื่อนเอ่อเพื่อนก็มีอยู่เป็นเบิ้นตอนร่องเบิ้นตอนแต่เขาทำตลาดเอ่อ รุ่งเรื่องเฟืองฟูนะครับแต่เราตักไปก็คือเขาเขาจะไม่สนใจนะครับเขาจะไม่สนใจก็ไม่ว่างบางทีก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาลูกอาลูกค้าไอ้ แต่ก็ก็เงียบไปอันนี้ก็เปิดเปิดต้องโรนะครับ คือต้องต้องอึดแล้วก็ต้องทนนะครับอ่าเรื่องไม้นี่แต่ก็ มันก็เป็นข้อดีว่าเออถ้าตกไว้ในรูปแบบนี้ได้ เอ่อถ้าตกไว้ในต้นไม้ก็ได้นะครับ ซึ่งการลงทุน เพื่อนๆเองถ้าได้ตำราจากผมก็คือถือว่าได้ตำราไปแล้วก็คือไม่มีทุนแล้วนะครับ เอ่อถือว่าไม่มีทุนราคาหลัก เอ่อถือว่าไม่มีทุนแล้วนะครับเพื่อนจะผลิตสร้างการ์ตูนได้เอง แล้วก็ ผลิตไม้จำนวนนี้แบบนี้ ได้จำนวนมากเพื่อนเหนียวสักอย่างร้อยต้นเพื่อนเหนียวสัก เอ่อ ห้าร้อยตัวก็ได้นะครับ ร้อยต้นห้าร้อยตัวต้นละห้าตัว ร้อยต้นก็ห้าร้อยตัวแบบนี้ห้าร้อยชิ้นหรือเป็นชิ้นเล็กทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็เรื่องตลาดก่อยก่อนว่ากันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน